คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์มและเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ เราขอแนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ แล้วก็มีบริการเติม Robux ไอ ดี Pass อีกด้วยล่ะ มีบริการกดผล กด game pass บริการเร็วทันใจแนะนำ Easy Farm การันตีคุณภาพคนใช้งานนับ หมื่นแปดพัน คน
เอาเลยครับสวัสดีนะครับน้องๆหนูๆหน้าจอคอมทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเราทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft นะครับวันนี้เราโอ้
เฮ้ยทุกคนพี่จิมมาแล้วเว้ยโอ้โห <laughs> นี่ผมได้ทำการสร้างบ้านนี้ไว้เลยเป็นบ้านแบบแม่มดไว้ทุกคนผมได้แปลงร่างเป็น
my god ผมพ่อค้าจิมเองพ่อค้า
น้องมันนี่ไว้ทุกคนดูดิมีคนแบบบอกให้ผมแปลงร่างเป็นแบบว่า
อ่าเล่ร่อนโอเค วันนี้เราจะไปขายของกันนะครับนี่จะมีขนมน่ารักน่ารักให้คุณหนูเต็มเลยตอนนี้หาอะไรไม่เจอเลยนะครับ
กระต่ายน้อยไว้ทุกคนแล้วผมลง mod แบบแม่มงแม่มดอะไรไว้ทุกคนแบบ พูดแข่งกับพี่จิมเฉยนี่คนก็เป็นแบบวันนี้นะคนก็ฟึบนี่ warp ได้ทุกคนโอ้โหบอกเลยโคตรโกงอ่ะดูดิดูดิ
ไม่เจอสิ่งมีชีวิตอะไรที่พูดคุยกับผมได้เลย โอ้ ไอ้แก่ โอเคเดี๋ยวเรา
ผมจะแกล้งเดินไปหาเขานะทุกคน
ทุก
ต้องปลอมร่างเป็นต้องปลอมตัวเป็นกระต่ายก่อนดิทุกคนว่าเป็นกระต่ายไว้ทุกคน
ทุกคนครับผมเจอลูกค้าแล้วครับโอ้ว้าว Jesus ไปดูกันดีกว่า
ว้าวโอ้โหยี่สิบโอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ย
เฮ้ยมันเห็นบ้านผมไหมเนี่ย
ลาวาเกือบแดก
เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะโอ้บ้านหลังนี้มันมีบ้านอยู่ในป่า
ชึบ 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 ชึบโอ้โห
ป่าม่วงๆอ่ะ
ไม่เห็นกระต่ายเหรอวะชึบชึบ
อุ้ยอุ้ย
ชึบ
ทุกคนผมโดนตีพี่
โอ้โห กระต่ายกระต่าย
อ่ะนะสู้คนนะ
ชึบ กระต่าย
ก๊อกก๊อกเปิดประตูก่อน
กระต่ายโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กระต่ายทุกคน เดี๋ยวที่มันจะเห็นชุดผมไหมทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เติบไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ชึบ
ขายของครับ ฮัลโหลโอ้
ชึบ ชึบ
กระต่ายเหรอ
เฮิบเฮิบชึบ
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนดูดิชึบตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกแนว
ให้ไปเร็ว what เอาประตูบ้าน
story เนี่ยทุกคนคลิปเนี้ยโอ้โหชึบโอ้โห
เออ
ใครอ่ะ
ซื้อของไหมครับน้องกระต่าย
ใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ
ใครฮะ ผมผมผมเป็นพ่อค้าครับผมมาขายของครับมีตุ๊กตามีขนมเยอะเต็มไปหมดเลย
ไอ้ลุงแก่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าไอ้นี่เดี๋ยวกูตีได้ป๊อกกี้เลยไปพูดงั้นน่ะนะ
น่า น่ารักจังโอ้โหน่ารักจัง
<laughs> หาคุณลุงแก่แล้วก็บอกน่ารัก
กระตา กระตาโอ้โห
โอ้เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอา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 นี่ทุกคนฟึบอือหือชึบโอ้โห
เอาแม่ ได้จัดไปเฮ้ย
เรา
อะไรวะทุกคนเกิดอะไรขึ้นวะทำไมกระกระต่ายเล็กๆมันถึงกลายเป็นอ๋อมีวิชา
มี วิชา เรามีวิชานี่ไงเครื่องแบบเราเนี่ยโอ้โห
ว้าวเจอจอมยุทธทุกคน
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมแบบใส่ก่อนนี่
ไอ้สัส โอ้ว้าว
ชึบโอ้โหแล้วก็ใส่
เป็นแม่มด
ชึบอือหือ
สนใจตัวไหนดีครับครูหญิงตอนนี้มีตุ๊กตากระต่ายกับตุ๊กตาหมีนะมันประมาณแบบสามทองเงี้ยพอจะให้เราได้ไหมอะฮะ
เอา กระต่ายแล้วกัน เอากระต่ายสามทองเหรอวะ
กระต่ายเหรอได้เลยจัดไปผู้หญิงปุ๊บนี่น้องน่ารักไหมผมเย็บเองกับมือ
อือหือ หนึ่งสองสามอือหือ
โอ้
โอ้โหโคตรน่ารักเลยทุกคน
อันไหนๆก็ไหนๆผมผมแถมหมีให้อ่ะ
โอ้โห็
เย ด
ชึบโอ้โห น่ารัก
เอารับอะไรดีนี่นะครับผู้หญิงขอบคุณครับ
มากๆอือหือหิวจัง หิวจัง
หิวจังอ๋อวันนี้ผมมีขนมมาขายด้วยนะเออมีช็อกโกแลตด้วยฮะ
โอ้โห เหี้ยแกล้งพ่อค้าวะแกล้งจีบโอ้โหกินไงอ่ะกินไงอ่ะงำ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 
นี่ อ่ะ กินยังไง เอาปากแทงงั้นนะโอ้ไงอร่อยไหมหวานไม่หวานมาก
นี่ไงโอ้โห หุ้ย โอ้โห หวานจริงโอ้โห
อ่ะ ผม ผมแถมให้ผมแถมให้นี่ผมให้ผมให้เออไงโคตรรวย
หวาน กว่านี้ ก็เรา ละ
คือแบบ
หวานกว่านี้ก็เราแล้วอือ
เออ หวานกว่านี้ก็เราแล้วเอ้ยหวานจริงเปล่าแก
จึ๊บจึ๊บ เราทำอะไร
คือเดี๋ยวผมต้องไปแบบ
ให้ดู
ซื้อขายของต่ออ่ะทำอะไรให้ดูให้ผมต้องรีบไปขายของอะทำอะไรนั่นเฮ้ย
เราทำอะไรให้ดู ฟึบ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ว้าว
พลังเราโอ้โห
จีสุด
ฝึกมาห้าปี
กูมีพลังเวทอย่างนั้นเหรอโอ้ว้าวฝึกมาห้าปีเลยอ่ะ
ฝึกมาห้าปีโอ้โห ชึบหืมชึบโอ้โห
มีไม้กวาดด้วยอู้
ดูดิฟิว โอ้โห โอ้โห
โอ
ลอง้ไหมลองไหมโอ้โห
คุณกระดับบันดอหรือเปล่า
ลองไหมโอ้โห
ไอ้ ลองลองไหมลองอะไรหรอคนเขาไปสูงมากเลยดูด
มาเป็นแฟนแล้วก็โอ้โห
ิ ทำเป็นแฟนแล้วก่อนอุ้ย
ชึบชึบชึบเดี๋ยวผมลงไป
คือผมแบบเป็นพ่อค้านะมาแบบมีอะไรกับลูกค้ามันก็คงไม่ดีไหมอ่ะไปดีกว่า
อือหือ ดีดีดีโอ้โห
จะอยากขี่บ้างไงเขาเราเขาลองขี่เลยดี
ลูกค้าเด็ดโอ้โห
ไม่รู้คุณผมอยากลองขี่ผมอยากบิน
มา
ลูกค้าเด็ดเอ้ย
เป็น
เกินเกินนี่ไอตัวนี้ก็
ก่อนสิ มาเป็นก่อนสิโอ้โหมาเป็นก่อนสิ
ไฮทราเราเกินเป็นเป็นไรหรอเป็น
ฟึบฟึบหือ
เราเป็นพ่อค้านะเอ้ยมาลองขี่หน่อย
จีบ จีบเราสิโอ้โห
เฮ้ยคุณคนนั้นผมขี่ไม่กวาดได้ผมก็จะแบบไปเร็วมากเลยนะโอ้โหจริง
ชึบ ฟิ ว ทุกคนโอ้โห
นะคร
มันจีบจีบเราสิ
ับคุณลูกค้าครับลงมาก่อนได้ไหมเฮ้ย
จีบเราสิโอ้โหจีบเราสิฮึบ
อุ้ยอุ้ยใครใครอะไรอ่ะ
วืบ เฮ้ยไข่ไข่เต่าเว้ยไข่เต่า
จี้สัตว์ผมตีมันแตกไปแล้วเออ
โอ้โห โอ้โห
ลงมาก่อนได้ไหมครับ
จีบเราได้ ให้ขึ้นเลย
ลงมาก่อนได้ไหมครับ
จีบเราได้ให้ขึ้นเลย
จีบเราได้คือเลยจีบยังไงหรออยากให้จีบยังไงอ่ะ
หืม ไง
ฮะ
ก็ได้โอ้โห
ไงก็ได้
หวานหวาน
จีบหญิงไม่เป็นอ่ะคุณ
หวานหวานหืมชีวิตที่โคตรน่ารักเลยทุกคนใครว่าน่ารักก็กดกดไลค์ให้ผมเลยทุกคนหืม
ไอ้เหี้ยทุกคนอะไร จีบผู้หญิงไม่เป็นทุกคนแบบมีแต่หญิงมาจีบผมว่าเย่
อุ้ยโอ้โห
บ้าเบาอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
อืม
สุดหล่อหรอสุดหล่อหรออือ
<laughs> หล่อเหรอ ไม่หล่อหรอกครับ
อ่ะอ่ะ
มีเสน่ห์อ่ะเย่
บอกรักเราสองที
บอกรักเราโอ้ยรักนะครับคุณกระต่ายรักนะครับรักมากเลยครับ
บอกรักเราสองที อือหือ ชึบอ่ะอ่ะเอาไปทุกคนให้ให้เข้าไปชึบหืมฟิวปึ๊บนี่ไง
ทำไงอ่ะ
ลองดู ลองลองชึบ
เขาบอกว่าเลเวลผมไม่พอ
ใช่เหรอ
โอ้มันต้องแบบมันต้องมีการฝึกฝนแน่เลย
ทำไมถึงเร็ว อือหือ
จริง
นี่เอาหมวกไปด้วยเอาหมวกไปด้วย ชึบ
ไปนี่ต้องมีการฝึกฝนด้วยทุกคนผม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 มีหมวกอ่ะผมจะกลายเป็น
ใช่เหรอ เดี๋ยวผมแบบ game mode ให้แล้วกันทุกคน game mode
พ่อมดขายของผมขี่เออ
ฟึบ นี่ไง
ผมขี่ได้แล้วทุกคน
ได้แล้วทุกคน โอ้โหดูดิ
เจ็ด
โอ้โหเย
รถมันบังคับยาก็จังเฮ้ยทีนี้ผมเวลาผมไปขายของผมก็อิส
ดเย็ดโอ้โห โอ้โหดูดิโคตรชิวอ่ะโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยผมบินได้
ระ
Jesus
วังนะหืม
มันลงไงอ่ะ
เราเสก
เขาก็ control ลงทุกคน
คาถาให้
โคตรเร็วดูดิมันติดเจ็ต
เป็น
โหเขาเสกคาถาให้ผมเชดโคตรเท่อะ
คาถา จีเอ็ม หนึ่ง
โหเวลาผมไป
เป็นคาถาจีเอ็มหนึ่งโอ้โหจริงอันนี้เป็นคาถา
หาเกมหมดหนึ่ง เวลาผมไปส่งของนะเออไปขายของผมก็ไม่ต้องแบบเดินแล้วผมไม่ต้องเหนื่อยอ่ะเออผมสามารถแบบ
จี เอ็มหนึ่งนะ โอ้โห บินได้โอ้โห
นั่งไม้กวาดไปได้เลยงี้
เราให้ไปเลยโอ้โห
จีสุดโคตรดี
ไม่ต้องคืนโอ้โห
ให้เลยเหรอจริงเหรอ
ไม่ต้องคืนอือหือ
อุ้ยคุ้มมาเดี๋ยวบ้านมาบ้านนี้คุ้มทุกคน
โอ้โหคุ้มจริงทุกคนโอ้โหคุ้มจริง
มันจะมืดแล้วนะ
ชึบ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 หือ
เออผมไปหาที่นอนข้างนอกก่อนเดียวอ่ะ
แต่เธอ
เดี๋ยวผมต้องเชือดแกะทำที่นอนแล้วเงี้ยจริงนะ
ต้อง บอกรักเรา
อืม
ตลอด
โอ้รักครับรักมากเลยครับรักรักน้องกระต่ายที่สุดละครับอุ้ย้ไป
ถึงจะได้ นานๆ โอ ยไอ้แก่โง่โอ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะพี่จิมเขาอะไรอะฟีดปรับอุ้ย
รักน้องกระต่ายมากๆเลยนะคร
รอดว่ะ อือหือ
ับ
อือหือ
ผมโคตรเท่ทุกคน
เอา เรามี
โอ้ผมดิฟได้ด้วย
คาถา
ใจสุดทุกคนมันมืดแล้วอะ
แปลงร่างเรามีคาถาแปลงร่างทุกคน
คาถาแปลงร่างแปลงร่างเป็นไรอะ
นี่ดูมาดูมาดู
ผมบังคับยากว่ะ
มาดูมาดูมาดูโอ้โหมาดูมาดู
มาดูได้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 ไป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 มันบังคับยากอะวิธีวิถีมันเป็นวิถีอะ
โอเคโอเคทุกคนรอรอเขาบังคับสิ่งกันนะทุกคน
ฮึบ ไหนแปลงร่างเป็นอะไร
ชึบสามสองหนึ่งชึบฟิววิ่ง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 โอ้โหเขาเรียกว่า
ตัวอะไรนะ ตัวอะไรอะ
นก
นกอ๋อนี่นกเหรอ
นก นกนี่เฮ้ยอุ้ย
นกนี่อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยอะไรหรอ
นกนี่อือหือ
งง ผมขี่ไม่ได้เราไปกวาดอ๋อนี่ไง
ชึบ เอาโอ้โหเมื่อกี้ผมกดผิด
เฮฟ เฮฟ
จึ๊บนี่โอ้โห
เฮฟนกนี่ไหนหรองงเฮฟ
อือหือ ชึบโอ้โหเสกอันนี้มากันแล้วกันโห
ไปไหนอะแกไปไหนหรอ
แข่ง แข่งกันไหมอือหือ
แข่งกันมาอ้าวมาดีมาดี
มาดิมาดิสาม
มันก็ท้าเด็กแว้นสารยา
สอง หนึ่ง
สามสองหนึ่ง let's go
ฟิวฟืบโอ้โหโอ้โหทุกคนโอ้โหเอาไปทางทางเดียวกันไหมเนี่ยโอ้โห
ผมโคตรเร็วทุกคนผมโคตรเร็วผมเร็วไม่
ไปทางเดียวกันไหมเนี่ยอือหือ
ไม่มีใครหยุดได้
ชิบหายแล้วเขาไปไหนแล้ววะโอ้โห
ไงผมทิ้งห่าง
อือหือ
แล้วผมต้องกลับทางไหนวะเนี่ย
ใคร ถึง
เออเดี๋ยวนะ
บ้านก่อน
ทุกคนผมผมมาไกลเกินว่ะผมไว้ก่อนนี่แม่งโคตรเร็วทุกคน
ชนะ ใครถึงบ้านก่อนชนะโอ้โห
ได้เลยใครถึงบ้านก่อนชนะ
ชึบชึบเดี๋ยวผมให้คาถาแบบอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
หืม
เฮ้ย
ชึบเสกคาถา T P S A S P ฟึบ
ผมถึงก้อนดูดิผมถึงก้อนนะผมถึงก้อนนะเมื่อกี้ผมผมอยู่ตรงนี้แล้วนะเออผมผมถึงก้อนนะทุกคน
นี่เอานี่ไป เอานี่ ไป คือ กระจก
อุ้ยหมาเห่าแล้วทุกคนผมผมต้องรีบแล้วหมาผมจะคลอดโลก
กระจกวิเศษโอ้โห
กระจกวิเศษเหรอ
กระจกวิเศษ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยทุกคน
กระจกวิเศษเหรอ
โอ้โห
บอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีเงี้ยเหรอ
ชึบ โอ้โห เราไงเว้ย
เยสเฮ้ย what
เราไงเว้ยโอ้โหเฮ้ย warp ได้ด้วยโอ้โห มัน
อะไรนั้น
ใช้
เteleport
warp ได้
โอ
มันใช้ warp ได้อืมเชี่ย
้ ทุกคนมันสามารถคลิกซ้ายในการเซตได้เว้ยเฮ้ยโคตรเท่สมมุติผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมคลิกซ้ายไปเฮฟ
นี่ไง นี่ไงทุกคนเซตแล้วก็แบบ warp ได้อืม ดูดิดูดิ ฟึบฟึบแล้วก็ดู
อ่าแล้วผมวิ่งไปไกล
เชิบ
ฮึบ
แล้วก็ฟลิป
ฮึบเอ้ยผมผมบินเลยผมมีพลัง
<laughs> ผมบินเลยผม
เนี่ยสมมุติผมเดินผมจะตกลาวาใช่ปะ
ดูนะ เชิบ
ฮึบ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 
เนี่ย
เฮ้ย ผมไม่ตกลาวาผมไม่อยู่นี่ไง
อุ้ย นี่ไงเย็ ดโอ้โห อย่าง
โคตรเท่ทุกคน
อย่างตึงโอ้โห
อย่างอึงชะ
อืม
ใจแบบเอาคำพูดแบบนี้มาจากไหนเนี่ย
เขา อยากทำอะไรไหมอืม
ว้าวผมไม่ได้พ่อค้าธรรมดาอยากทำอะไรไหมอืมไม่รู้อ่ะ
อยากทำอะไรไหมพ่อค้าอืม พ่อค้าเอาตังค์ไปนี่เออเอาตังค์ไป
ไม่รู้อะครับอุ๊ย
อืมเอาตังค์ไป
เหมือนว่าผมไม่ต้องไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ได้นะโอ้ว้าว
พ่อค้าอืมเอาตังค์ไปพ่อค้า
ทำไมให้ตังค์เยอะจังโอ
อืมนี่เอานี่ด้วยนะเออเออ
้ เฮ้ย
โอ้โห
ทุกคน
เอาไปเอาไป
ผมรวยเละตอนนี้จริง
เราเสก เงินได้เราเสกเงินได้อืม
ไหนก็ไหนๆแล้ว อ่ะเอาให้
ชิวๆ ให้อะไรวะ
เช
เฮ้ย
ด
โอ้ยโอ้โห โอ้ยจดหมายรับทุกคน
ให้หมดเลยอ่ะ ให้หมดเลย
โห จด
นี่รวย
หมายรัก เฮ้ยจดหมายรักอือหือ
จดหมายรัก โอ้โหหัวใจทุกคนโคตรเท่เลย
ชึบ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 อือหือหือหือนี่ทุกคนนี่มันให้อะไรเรามาเนี่ยอือหือ
จ้าปะ เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดอือหือ น่ารัก จุงอือหือ
อ่าให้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 
น่ารักจุงอุ้ย
ให้ให้หมดเลยทุกคน
มันคืออะไรวะ
หมดตัวหมูแค่นี้หมดตัว
อุ้ยโอ้โหไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย โหไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยออกเท่เฉยเป็นของรักไม่รู้เหมือนกันนะ
โห ของขวัญเกโอ้โหของขวัญเกว่ะทุกคนโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เลยกันใครที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่มีอะไร
subscribe นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็
ทำไมไม่มีอ่ะไอ้ยผมเซฟไว้ในบ้านดีกว่า
บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวผมพามันแบบ
อุ้ย
พามันไปตายด้วย
ตกลาวาเอ้ยแต่ผมไม่เป็นไรเลยผมแกร่งไง
อืม เรา ต้องไปละอืม เราต้องไปละอืม
ไปแล้วเหรอ
ไป
อ่ะ
หาแม่ ไปหาแม่อืม
เอาละบ้านอ่ะ
แก เอา
เอาละบ้านอ่ะ
แกเอาไปเลยไปแกเอาไปเลย
มันไม่ ฮะ
แต่เราจะ
แค่เอาไปเลย what
เอา
คนเขาให้บ้านผมเลยเหรอวะ
คาถาออกนะอือ
บ้าหรือเปล่าไอ้ชายแต่เราจะเอาคาถาออกนะคาถาอะไรอ่ะ
ถ้าบอกรักเรา จะไม่เอาออก คาถา จี เอ็ม ไง คาถาจีเอ็ม
อ๋อ game mode
ใช่อือหือ เชิบอือหือ เอา ไง
game mode เหรอ
เอาไงโอ้โหเอาไงชึบชึบ
เอาไงเอาไงอืม
<laughs> น้องบันนี่อือหือ
อืม
ชึบเอาไงครับอือ
อนาขา
โอ้โห
เย็ด
อุ้ยโอ้โห
ไปคาถาคนไปเดี๋ยวกันพี่
โอเค โอเคโอเคโอ้โห
เพลงก็สีชมพูทุกอย่างสีชมพูหมดเลยเออโคตรจ้าตัว
เอา ถาวร ไปเลย
เฮ้ย
เราไปละ
ทุกคนผมมีพลังผมเสกอะไรก็ได้
ขออีกที
ขออีกทีไม่เอาเขินไม่เอาแล้วเขินเขิน
โอ้โหบอก เฮ้ยเอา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 นี่ผมมีเยอะทุกคนผมมีเยอะโอ้โหโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปกินแล้วทุกคนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมวู้ฮู้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปด้วยปะเดี๋ยวเราไปด้วยปะ นะ นะไปแบบ
ไปแล้วจ้า
แม่ยายไงเย็ดเปิดตัวเปิดตัวเอ้ยทำไมทำไมเขาไปเร็วกว่าวะ
ชึบ
อุ้ย
ผมจะระเบิดบ้านเขาผมจะระเบิดบ้านเขาผมจะระเบิดบ้านเขา เดี๋ยวนะ บ้าน
วัดลำยองโทรมา
เป็น ไรอะ